งานแบบนี้งานรถคลาสสิกนี้แลนด์ครูเซอร์มีสิทธิ์ไหมครับ
<laughs> เราเข้ามาจอดเป็นที่เรียบร้อย ถึงแล้วนะครับ แล้วก็นี่รถพี่เบิ้ลครับ แล้วก็รถพี่เอิร์ฟอยู่นี่ครับ เป็นคันแรกหน้าวงเวียนเลย Discovery 1 ลุคดีจัดเลยครับคันนี้ นี่คือหนึ่งในดวงใจของผม 500 SL นะครับ ก็คือจะผลิตก่อนปี 94 แต่แป๊บนึงนะภูมาเขาสนับสนุนอะไรบ้าง หมายถึงสนับสนุนกูเนี่ยอะไรบ้าง
อ๋อนี่
ทิชชู่
ทิชชู่เปียก
1ห่อ
ห่อ
โอเค
ก็พอ
ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการบานปลายกันอีก episode หนึ่งนะครับ ก็อยู่กับน็อตเช่นเคย นะครับผม วันนี้ครับผม เอาเจ้าเขียวของผมนะครับ เจ้า Range Rover Classic 5 ประตูตัวสั้นนะครับ มาออกงานกันที่ Future Park รังสิตก็เป็นงานของสมาคมรถโบราณนะครับ แล้วก็เป็นงานที่มีการประกวดรถคลาสสิกที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นงานใหญ่ระดับประเทศนะครับ แล้วก็ปีปีหนึ่งจัดหนึ่งครั้งครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ วันนี้เป็นวัน loading ครับ ก็คือวันที่เอารถเข้ามาจอดกันในงานนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่างานเป็นยังไง เราเอารถเข้าขึ้นยังไงบ้าง นี่พี่แคนครับ พี่แคนส่งเสียงหน่อย เดี๋ยววันนี้นะครับ เราเอารถขึ้นไป loading ก็คือเอาเข้าไปจอด display ในงานนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในงาน แล้วก็มีรถอะไรสวยๆบ้าง ไปชมกันครับ ตอนนี้นะครับ เป็นเวลา 3 ทุ่ม 41 นาทีนะครับ ก็ช่วงดึกนะครับ ทุกคนก็เอารถของตัวเองเข้ามาจอดรอกันนะครับ ก็กลุ่มก๊วนที่เราจะมาวันนี้นะครับ ก็มีนี่ครับพี่เอิร์ฟครับ นี่ Discovery 1 ครับ แล้วก็มี Range Rover Classic รุ่นเดียวกับผมเลยตัวสั้นนะครับ คันนี้สวยมาก นะครับ แล้วก็มี Defender นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรถ ของคนอื่นนะครับ แล้วก็อันนี้ของผม นะครับ ก็เป็น Range Rover Classic สีเขียวของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทิศทางที่ทุกคนก็จะต้อง รอคิวกันในการเอารถขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาไปชม แน่นมากครับด้านนู้นครับ เนี่ยครับ ทุกคนก็มาต่อคิวกันรอที่จะขึ้นกันครับ นี่ บรรยากาศช่วงเวลาดึกๆนะครับ ก่อนที่จะเกิดงานดีๆเกิดขึ้นได้ครับ ก็เราน่าจะต้องรอกันอีกสักพักนะครับ ฝั่งนู้นเพียบ เพียบเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ เรามา queue up กันนะครับ ที่จะขึ้นไปที่ด้านบนนะครับ ก็ในงานก็จะมี อีเวนต์ให้ด้วยนะครับสำหรับพรุ่งนี้ที่สามารถมาจอย รับประทานอาหารเย็นได้นะครับ <coughs> ก็สำหรับคนที่เอารถมาโชว์ในงานนะครับ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเนาะพอเราขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องดับเครื่องนะครับเพราะว่าพอเข้าไปในงานแล้วเนี่ยเขาก็จะเข็นเรา ขึ้นไปกันเพราะว่าด้านในห้างเนี่ยเขาไม่ให้ สตาร์ทเครื่องเข้าไปนะครับก็เป็นการเข็น รถทุกคันก็จะมาจอดรอตรงนี้ ตรง ramp ก่อนขึ้นเพราะว่ารถส่วนใหญ่เป็นเกียร์ธรรมดาครับ จะขึ้นก็เดี๋ยวยงโยยงหยกครับก็มาจอดรอตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอด้านหน้าว่างก็เทกันขึ้นไปทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มก้อนแก๊ง Land Rover เรานะครับ Discovery 1 กับ Defender ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับแต่ว่า
Sometimes you gotta pray for
ประเด็นคือพี่ๆเขาว่าต้องเข็นรถเราเนี่ย
Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these restless nights, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in the Benzo.
นี่ครับ จอดกันในห้าง ยังหาทางไปไม่ได้ไม่รู้ว่าไปทางไหน จอดตรงนี้เลยแล้วกันพี่ จอดตรงนี้เลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
โอเคเลี้ยวขวาต้องไปด้านนี้ครับพี่
เลี้ยวขวา
ใช่ครับ
เราต้องอย่าเลี้ยวกันเยอะนะเพราะว่าเราตีวงกว้างกันทุกคันเลยตรงนี้ ไปครับ เราเลี้ยวไปตามเจ้าสัวแคนครับนี่ มีคนโบกมีคนโบกนี่เจ้าของงานนะครับ
นี่ Land Rover EV หรือเปล่าฮะไม่ใช่เจ้าของครับผมแค่
EV เงียบกริบ
พี่ๆเขาแค่ชวนมาครับ
อ๋อ
ครับ
เงียบกริบแต่ว่าเป็น EV ที่พวงมาลัย
โอ้ 3.9 EV
ไม่ power
พวงมาลัย power
เรียบร้อยครับเราเข้ามาจอดเป็นที่เรียบร้อย ถึงแล้วนะครับ ก็เราได้เบอร์103นะครับนี่ครับ จอดที่นี่เรียบร้อยละ แล้วก็นี่รถพี่เบิ้ลครับ นี่ครับ แล้วก็คันนี้ครับ เรียงกันเป็น3 Land Rover แล้วก็รถพี่เอิร์ฟอยู่นี่ครับเป็นคันแรกหน้าวงเวียนเลย Discovery 1 ลุคดีจัดเลยครับคันนี้หล่อมาก นี่ครับผมพามาชม คันนี้เป็นR129 นะครับ แต่ว่าคันนี้เป็น wide body คันนี้รถพี่เอนะ คันนี้ผมเห็นโหมาเป็น10 ปีแล้วอยู่กับพี่เขาสวยมากครับคันนี้ แล้วก็คันนี้คันหนึ่งครับ เต็มกราฟสุดๆนี่คือหนึ่งในดวงใจของผม คันนี้โคตรหล่อ คันนี้น่าจะเป็นตัว 500 SL นะครับก็คือจะผลิตก่อนปี 94 แล้วก็คันนี้ใส่ part กันชนหน้า AMG ไฟหน้าเป็น minor change แล้วนะครับล้อ 18 โหคันนี้ภายในโคตรโคตรดีเลยครับภายในแบบเดิมมาก สวยมากครับหลังคาแข็ง hardtop part หลังก็น่าจะเป็น AMG เหมือนกันนะครับคันนี้ คล้ายๆรถผมนะแต่ของผมมันเป็น part เดิมแล้วก็เป็นล้อลายนี้นี่อันนี้เดิมสุดๆ โอ้คันนี้320นะครับ โอ้ดูภายในเดิมสุดๆ หล่อมากครับ อันนี้มีมาเสริมทัพอีกหนึ่งคันครับ Land Rover Series 3นะ เอ๊ะอ๋อ3หรือ 2A ไม่แน่ใจ รถที่แป๊บครับ โคตรเอาเรื่อง หล่อมาก ยาง BFKO 3แล้วก็ลุกแบบเนี้ย คือแบบนี่คันนี้แห้งแบบ ดูดิ แห้งๆเลยครับไม่แบบ สีแบบสีเดิมไม่เคยทำอะไรเงี้ย เนี่ยยังมีบริษัทยางสยามไฟโตนอยู่เลย โหคือแบบ แห้งมากครับลุคนี้คือโคตรดี นี่ครับ เดี๋ยวไปชมจุดอื่นๆกันอีกที ทำไมเขามาด้วยกันนะสองคนเนี้ย
งานแบบนี้งานรถคลาสสิกนี้ Land Cruiser มีสิทธิ์ไหมฮะ
<laughs> ยังไงใช้ได้ไหม ผมพาคุณมาเสพ
มันแต่มันยากนิดนึงนะกว่าจะมาถึงเนี่ย
ใช่เพราะว่าเนี่ยทุกคันเข็นหมดเลย เนี่ย
เฮ้ยใส่เสื้อด้วยอ่ะ
ใช่ฮะแต่ว่าไม่มีรถฮะงาน
ไม่มีรถเลยนะครับ
ไม่มีโหร้องไม่มีรถ
ไม่มีรถไม่เชื่อแล้ว
<laughs>
New Defender ด้วย เดี๋ยว
นี่อยู่ข้างหลังเลยพี่หนูอยู่ข้างหลังเลยพูดถึงอ่ะก็จอดอยู่ข้างหลังเลยพี่หนูลองถามเขาว่า2 ล้านขายไหม
โอ้โห เขาด่าให้ดิ เขาด่า
<laughs> เขา
พี่หนูผมเชื่อผมนะเอาสติ๊กเกอร์ไปปิดแล้วบอกว่า จอง จองขายด้วย
เออ
สวย
นี่คันนี้หล่อมากครับเป็น Alpina นี่ วันนี้ผมเอารถไปล้าง
ครับผม
นะแล้วก็
อูดอีทเลย
ล้างเสร็จผมก็เอารถออกมาจอดใช่ไหม
อืม
ผมก็เห็นฝุ่นบนหลังคา
อืม
ผมก็ถามเขาว่า เอ๊ะไม่ล้างหลังคาเหรอแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรค่ะมันสูงเดี๋ยวผ้าเช็ดเอาก็ได้
อ่า
แต่ข้างบนคือฝุ่นเขลอะเลย
อูดอีทเลย
โอ้โหกูหงิดเลยสุดท้ายกูทำไงรู้ป่ะกูจ่ายเงินเลย180 บาทกูขับออกมาเลยแล้วกูก็ไปซื้อฟองน้ำซื้อถังซื้อผ้า และล้างเอง
400ไอ้รวมทั้งหมดอ่ะ 400
ใช่ประมาณเกือบ500นี่ เอ้า
นี้เงาขนาดนี้ผมว่าดูแล้วน่าจะเป็นยี่ห้อกาโต้นะ
งงเลยอ่ะ
กาโต้
ไม่ผมเอาคูม้ากลางไว้
ไม่ใช่เหรอ คุณไม่เอากาโต้วางไปด้วยอ่ะ
ผมไม่ได้เอาคาโต้มา
ทำ marketing หน่อยดิอันนี้เปิดได้ไหมฮะ ใช้จะดูใช้ความพยายามกันนะ
คือปกติไม่เคยล็อก
อืม
พอตอนนี้ล็อกอ่ะ
ก็เลยเปิดไม่ได้เลย
ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าเปิดได้ไหม
<laughs> ดูแปลกๆเลยเว้ยแปลก
เดี๋ยวต้องเปิดจากประตูอ่ะ
ๆเออ
อ๋ออยู่นี่
รถเท่ๆก็ต้องคู่กับทิชชู่เท่ๆ
ตอนแรกอะผมอะตั้งผมวางไว้อย่างนี้เลย
โอ้โหเหี้ยเอาซองเต็มๆได้ไหมอ่ะ
เอ้า
เอาใช้จริง
ใช้แล้วไง
โอ้โห
เราใช้จริง
ผมใช้แล้วไง
เออเอามือมาปากเป่าลมด้วย
โอ้โหแล้วซองจะใช้ยังไงอะทีเนี้ย
เนี่ยมันดูไอ้นี่ไป
เธอมันดูไอ้นี่ไปเพิ่งจัดใหม่ไม่ได้ไม่ได้มันดู tie-in
เออ เออ คุณน้อยหน่าโชว์ skill marketing หน่อยดิ
มันดูอะไรอ่ะ มันดูตั้งใจไปเหรอ
เออ
เออมันไม่ได้เออแอบแอบหน่อยเห็นใช่ไหม
นี่มันอย่างนี้
โอ้โห ถามจริง
เออ
ซีดด้วยประเด็นอะตากแดดนานเลยเนี่ย
<laughs> เนี่ยไปโฆษณาอะไรเยอะเดี๋ยวเขาแบบ
เอออย่าไปโฆษณาเยอะเอาแค่นี้พอ
ไม่ได้
ไม่เป็นไร
ไม่ได้เหรอ
อย่างนี้แหละ
เฮ้ยอย่างนี้แหละเท่
โอเคแล้ว
เท่ยังไงวะเนี่ย
มา เอาอันนี้
แต่แป๊บนึงนะคุณมาเขาสนับสนุนอะไรบ้างหมายถึงสนับสนุนกูเนี่ยอะไรบ้าง
นะ อ๋อนี่
ทิชชู่
ทิชชู่เปียก
หนึ่งห่อ
หนึ่งห่อ
โอเค
ก็พอ
ก็พอ
นี่ คันนี้สวยมากคันนี้เครื่องสวยมากผมจำได้เดี๋ยวดูครับดูเครื่องรถคันนี้ครับ นี่เอาเรื่องจัด
เหมือนกันเหมือนกันเป๊ะแต่งเลยแต่ว่าสีเขียว
เอาเรื่องจัด เอายังอ่ะ
สวยสวยเอาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อเลย
พรุ่งนี้ไปซื้อเลยนะโอเค
ใช่โมเดล
ไปพร้อมพี่หนูนะพี่หนูก็จะเอาคันหนึ่ง
เฮ้ยพี่หนูสาม
พี่หนูเอา3 คันโอเค
โมเดลพี่พรุ่งนี้พี่ฝากซื้อคันนะ
<laughs>
ขอพ่วงซื้อบัตรพ่วง
คันนี้ก็ E30 อันนี้ไฟท้าย2ชั้น ไฟท้าย2ชั้น นี่ครับอันนี้เป็นรถที่มาจอด display ด้านหน้าเลยนะครับ ตัวเบนซ์300นะครับคันนี้เป็น4ประตูนะครับแต่ว่าเป็น convertible นะครับ คือแบบ อลังการสุดๆ4ประตูนะครับเนี่ย มันเป็น4ประตูแบบนี้ครับแล้วก็เป็น convertible ดูครับ คือแบบ
อันนี้เหมือนรถเลย
โคตรดี
เนาะ
ตอนนี้ต้องมี 5-6 ล้านนะแต่ไม่เคยเห็นคนขาย
แต่นี้เปิดประทุนนะเว้ย
ใช่ไม่เปิดประทุนแบบ4ประตูอะ
แล้วยางนี้หาจากไหนอะ
น่าจะสั่งนอกเอา อันนี้นี่อัลฟา 1300 GT ตัวนี้ Step Front นะครับ สีเขียว นี่ สวยมาก เดี๋ยวพาไปชมในนี้ครับมีอีกหลากหลายมากครับ นี่ W108 นะคันนี้นะ โอ้คันนี้เบาะหนังช้างด้วย ดีจัดเลย แล้วก็นี่ก็อัลฟาครับ อันนี้เฟียสครับ เฟียส500
เฮียน่ารักมาก ซื้อให้ออก้าขับเล่นในสวน
โอ้โหในสวนเลยเหรอ เฟียส500แล้วก็อันนี้อัลฟา
ออก้าขับเล่นให้ตอนแบบ
คันนี้น่าจะ1,750นะครับคันนี้1,750ใช่ถ้าดูจากเบาะข้างในนะเป็น1,750 โอ้คันนี้หล่อมาก เห็นอย่างนี้ตลาดขายคันเป็นล้านนะ ล้านแบบล้านสามล้านสี่อ่ะ
เฮ้ยวันนั้นที่เราไปเจอ
โอ้คันนี้ภายใน โคตรดี อันนี้เป็นแก๊งรถอเมริกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเรโนนะ อันนี้อเมริกัน
ไม่ก็ไอ้คันที่จอดคู่กัน
นี่เอาเรื่อง ตรงนี้สวยทุกคันครับ โอ้โห คันนี้หล่อมาก หล่อมาก แล้วก็เป็นกลุ่มอเมริกันครับ อันนี้แลนเซียครับ แล้วก็ Porsche 930 นี่ Volvo P1800 คันนี้หายากมากนะครับ Volvo P1800 หิวข้าวอ่ะ
เพื่อน
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
จริงปะเนี่ย
จริงกินไก่ไป2 ชิ้นเนี่ย
ไม่แดกน้ำยาล้างจานไปด้วยนะ
<laughs> นี่ หล่อมากครับตรงนี้ อันนี้912ครับ จาก911 Assistant น้องมินิมา1 คันครับ นี่ น่าจะดึกๆกันเลยครับ กว่าจะขนกันเสร็จครับ แล้วก็มีแก๊งคันนี้มาสแตงครับ สวยมากคันนี้ นี่ เข็นแล้วครับ คันนี้ SLC ครับ SLC นี่ โอเคครับ ก็ ผมพามาเดินโชว์เป็นงานประกวดนะครับ ของสมาคมรถโบราณนะครับ ครั้งที่ 47 แล้วนะ วันนี้เป็นวัน loading เนาะก็อาจจะยังไม่ได้สวยงามมากด้านในนะครับ ในเรื่องของแบบ decoration ต่างๆเนาะแต่ว่าก็ เป็นเหมือนคล้ายๆ vlog พามาชมนะครับ ว่าเขาเอารถขึ้นยังไงมันเรียงกันแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ประมาณนี้ นะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะมานะครับงานนะครับจัดตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายนนะครับ ใครสนใจก็ มาชมงานได้ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ bye.